โอ้มันไปไหนไม่ได้
นี่ไงนี่ไงนี่
เอ้ย
นี่ไงข้างหลังข้างหลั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 ง เรียบร้อยเย้ชนะ
ไปแล้วบ๊ายบาย
โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่ผมนะครับ Fiw CH นะครับผมก็มาเล่นมินิเกมที่ชื่อว่า Best War นะครับวันนี้อยู่กับคริสปาโตนะครับ
ครับ
ก็มา EP เราเข้าสู่ EP ที่ 7 แล้วนะครับผมก็สามารถไปดู EP ที่ 6 กันได้นะครับผมได้ลงคลิปไปแล้วเนาะโอเคครับก็เลยก็ตอบบล็อกกันเลย เรามียศแบกครับวันนี้นะดาร์คสพีมาครับ ฮัลโหลสตีฟว่าไงสตีฟสตีฟโรเชอร์สตีฟโรเชอร์มาดิมาดิสตีฟโรเชอร์มาดิสตีฟโรเชอร์เหรอเอามาดิครับอุ้ยเจอโอ้โหเช่า
แบบ เป็นโบ
Bye, have a great time.
ARK นี่หว่า ARK นี่หว่า อ้าวแล้วก็ล่วงมาแล้ว เรียบร้อยเตียงแตกไปแล้วครับเพื่อนมึงสร้างอะไรนะเพื่อนเอาดิเอาดิมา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 โอ้โหโคตรเตี้ยครับน้องๆดูดิไปแล้วผมบุกแล้วจริงบุกเลยบุกเลยบุกเลยกลัวเลยแค่นี้บุกได้ บุกกันดีกว่าทุกคนสีอะไรนี่สีเหลืองเหรอโอ้โหเหลืองแล้วเหลืองอ๋อเหลืองอ๋อเหลืองอ๋อ สุพีมด้วยไอ้เก้ กูอยู่คนเดียวกูกลับแล้วเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เชื่อ มาโคเหรอมาโคก็มาดิมาโคก็มาดิกลับบ้านก่อนเดี๋ยวผมตายนะครับแล้วกลับบ้านแบบเฮ้ยสีอะไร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 มาดิมาดิ ARK อ่ะ ARK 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 เหรอมา เฮ้ยนี่มันธนูสุพิมนี่มันธนูสุพิมโอ้ my god อาหารกูหมดไปหนึ่ง ไปลุย
นี่ไง
let's go ชิบหายแล้วมันมาแล้ว
มีธนูอยู่ตัว
มันขุดเตียงแล้ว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  มาดิ
โดนโดนโดน
มาดิครับมาดิครับมาดิครับ
เอ้ยโดน
โอ้โห easy อะครับน้องๆดูดิ เฮ้ยธนูไฟธนูไฟเดี๋ยวอย่าเพิ่งดิเพื่อนใจเย็นๆเดี๋ยวผมบุกแน่นอนผมบุกแน่นอนหมดเลย เก็บทองก่อนแล้วกันทองก่อนเก็บทองก่อนเพื่อนไม่ทำงานเลยเพื่อนวิ่ง 13ก้อนว่ะ
ทำไม เราถักไงเราชัยชนะไง
ยืนนิ่งอย่างงี้ยืนนิ่งอย่างงี้ตายไปเลยค่ะตายไปดีอยู่แล้วอ่ะโอ้โหมีทีมแบกดี
ลุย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 
ลุยเลยลุยเลย
อุ้ยอุ้ย
มันมาเหรอ เอา ให้ตายเอาให้ตาย
มัน
เฮ้ยโอ้โห สีเหลือง เหลือสีเหลืองอ่ะสีเหลืองโอ้โหสีเหลืองไม่อยู่บ้าน
อุ้ยมันจะยิงผม
ถูกเลยเพื่อน
สีเหลืองอยู่นี่ เฮ้ย อุ้ยอุ้ยธนูไฟ
มาดิ มาดิมาดิมาดิโอ้โหตายมันตายมันตาย
มาทำไม
<laughs> เรียบร้อยสวี อ๋อเจมันไม่แตกเหรอดีจ้า
มัน แล้วก็
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยเพื่อนเรียบร้อยเพื่อนมันจบแล้วนาคินมันจบแล้วมันจบแล้วมันไปกลาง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 มันดีแล้วมันดีแล้วจะเช่าคนนึงจะเช่าคนนึง
ถ้ามันหนีอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันไปฐานเรามันไปฐานเรา โอ้โหทีนทีทีนทีเพื่อนถอยถอย
เอ้ยผมรู้ พี่วิ่งมาวิ่งมา
ทำไมอ๋อกลับฐานโอเคโอเคโอเคโอ้โหนี่
พี่ขวา
IQ นี่มันคือ200 IQ นี่หว่า บัฟเลยบัฟเลยเมื่อกี้ผมลืมแลกไอ้อันนี้ยาสเต็งโอ้โหประชดไปะเนี่ยน้อง
อันหนึ่งขออันหนึ่ง
เอาไปแล้วนี่ข้างหลัง
เอาไม่เป็นไร
ผมพี่ว่ามันจะอยู่ไหมเนี่ย
โอ้มันไปไหนไม่ได้
นี่ไงนี่ไง
เอ้ย
นี่ไงนี่ข้างหลังข้างหลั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 ง
ไปแล้วบ๊ายบาย
เรียบร้อยเย้ชนะ ชนะครับ
จีจี
จีจีเลยครับโอเคนะครับผมเรามาเจอกันเกมที่2เลยแล้วกันนะครับผมเราอยู่ในด่านช็อกโกแลตนะครับ เริ่มเลย let's go baby เดี๋ยวเราลักกี้อุดเตียงแล้วกันนะลักกี้อุดเตียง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 นี่แค่นี้ก็ได้แล้วครับไปบุกเลยโคตรไวโคตรไว ไวจะจัดนะครับไปบุกเลยโอ้ยเอาเรื่องว่าสีแดงแตกไปแล้วครับทุกคนโอ้ my god มาผมได้จะ speed ผมได้นี้ละชนะชัวร์1,000,000%เฮ้ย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  hello my friend hello my friend คิดจะสู้เหรอชอบเล่นเครื่องเหรอเราอะ
แน่ กล้า กล้าขนาดนี้เลยเหรอชอบเล่นเครื่องเปล่า
ผมไม่ไปครับเดี๋ยวแม่งตบผมร่วงไม่เอานะตืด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 ไปดีครับไปดีครับรออะไรเฮ้ยจึ๊บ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 ตีกูหามุมเล่นได้เพื่อน มาดิ มาดิมาดิ อ้าวสีเงินแตกแล้วไม่นะชิบหายแล้วครับทุกคน
ตีผมร่วงอ่ะตีผมร่วงอ่ะ
โอ้โห น้องทำไมน้องไม่ดูบ้านเลยอ่ะอย่าเผลอดิ
มันจะปิดผมก็นึกว่าพี่อ่ะ
เดี๋ยวเป็นอะไรเดี๋ยวพี่ยึดจุดให้พี่จะเอาความชนะมาให้น้องเองไอ้เหี้ย Dark Supreme กูเจอ Dark Supreme สองตัวเลยไอ้เหี้ย
พี่จะเอาความชนะมาให้น้องเอง
โอ้โหกูยอมโอเคนะครับผมเรามาเจอด่านที่เราเล่น VP ที่6นะครับผมเป็นด่านชื่อว่าด่านอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันนะโอเคเราเล่นกันดีกว่านะครับผมไปเลยเพื่อนต่อไปเลยเพื่อนไปเลยเฮ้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 ยเอาวะ
ผิดทางรอบนี้
มาใครจะถึงก่อนทีมเงินเอ้ยบวก10เงินเลยดีกว่านะโอ้โหมึงได้ธนูเลยเหรอเดี๋ยว โอ้ยเชี่ยกูกระเด็นเลย ผมได้ดาบแล้วว่ะต่อไปก็ต้องการชุดแล้วนะ ไปบุกเลยมันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้โหทีเดียวแตกเอาดิมาดิมาดิครับเอาดิเอาดิมาติกะมาติกะระวังระวังตอนเช้านี่ก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ย มาติ๊กดีกว่านะผมว่านะธนูนะระวังนะมีธนูนะ ได้กินอย่างธนูดิมึงมาเลยมึงอย่างธนูดิเอ้ย มาดิวะกระจอกว่ะ กูตายแล้วมันกลับว่ะชิบหายแล้วรอให้มันมาครับเดี๋ยวผมดักตีมันโอ้โห โอ้โหมันมาแล้วมันมาแล้วเพื่อนมันมาแล้วไม่มันมาแล้ว GG โอเคนะครับผมก็ต้องขอลาไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกันนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอลาไปครับสวัสดีครับ